บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองชายชู้ พระชายาจิ้งตะโกนอย่างบ้าคลั่งซีหยุนจือจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยขึ้นว่า พระชายาถามว่าคนอื่นมีสิทธิ์อะไร แต่พระชายาเคยคิดหรือไม่ว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไร ท่านโทษที่ฮองเฮาทำให้ใบหน้าท่านเสียโฉม แต่สิ่งที่พระชายาทำกับฮองเฮาเล่า ตอนนั้นฮองเฮาเพิ่งจะตั้งครรภ์ได้เพียงสามเดือน ท่านยังฆ่าชีวิตในน้อยในท้องได้ลงคอ นั่นถือว่าฮองเฮายังเมตตาต่อท่านที่ไม่ลงโทษถึงขั้นเอาชีวิต ไม่อย่างนั้นเด็กในท้องของพระชายายู่ก็คงรักษาเอาไว้ไม่ได้ หุบปาก พระชายาจิ้งยิ่งคลุ้มคลั่งมากกว่าเดิมนางเดินวนไปวนมาในห้องพลางดึงถึงผมตัวเองขณะที่ปากก็พร่ำบ่นว่า นางจะได้คลอดลูกหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าข้ารู้เพียงว่าตอนนี้ข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์เกียรติยศและใบหน้าที่เคยงดงามและพวกเจ้าเล่า พวกเจ้าต่างก็มีชีวิตที่ดีกว่าข้าแม้แต่เมืองหานก็ยังหัวเราะเยาะข้า เจ้ารู้บ้างไหม ขนาดนางเป็นแค่พระชายาของอดีตองค์รัชทายาทตกยากก็ยังกล้าหัวเราะเยาะข้า แต่เรื่องทั้งหมดเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยหรือ หากพระชายาโกรธก็ไปตามรางแค้นกับนางสิเพคะ แม้สิ่งที่ซีหยุนจือพูดจะเป็นความจริงแต่กลับทำให้โทสะของพระชายาจิ้งทวีความรุนแรงมากกว่าเดิม ข้าแก้แค้นพวกนางแน่ ข้าจะแก้แค้นพวกมันทุกคน แต่ข้าจะจัดการทีละคน คนแรกคือเจ้า ใครๆก็รู้ว่าเจ้ามันโง่ที่สุด ใครใช้ให้จวนแม่ทัพละหลวมเรื่องความปลอดภัยใครใช้ให้เจ้าเป็นคนแรกที่ติดกับข้า เมื่อพระชายาจิ้งพูดจบก็ไม่รอให้ซีหยุนจือได้มีโอกาสพูดคำใด นางปรบมือสองครั้งเรียกชายฉกรรจ์ร่างกำยำสองคนนั้นเข้ามาในห้อง หนึ่งในนั้นถือกำยานที่ทำให้นางสลบไว้ในมือเมื่อซีหยุนจือได้กลิ่นก็รู้สึกมือไม้อ่อนตกอยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นซีหยุนจือแน่นิ่งอยู่บนเก้าอี้ร่างอ่อนปวกเปียกถูกนำมาวางไว้บนเตียงทว่าหญิงสาวยังมีสติครบถ้วนเพียงแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้นางเห็นพระชายาจิ้งเดินมาหยุดหน้าเตียงพูดกับนางด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม คืนนี้เจ้าก็ค่อยๆเพลิดเพลินกับค่ำคืนสุดท้ายของตัวเองก็แล้วกัน พรุ่งนี้ข้าจะส่งคนมาดูเพื่อเป็นพยานว่าเก้อหมิงฮูหินประพฤติตัวสัมสอน แอบคบชู้สู่ชาย <laughs> <laughs> ข้าจะดูซิว่าแม่ทัพปู้ยังจะเอาคนอย่างเจ้าเป็นเมียอยู่หรือไม่ ดูซิว่าเจ้ายังจะมีหน้าไปสู้ใครได้อีก <laughs> สิ้นเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งของพระชายาจิ้ง ก็ตามมาด้วยเสียงเปิดประตู มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง พระชายาจิ้งกล่าวกับชายผู้นั้นว่า ยกให้ท่านจัดการต่อก็แล้วกัน อย่าลืมน้ำใจครั้งนี้ของข้าล่ะ ชายผู้นั้นตอบมาว่า ท่านวางใจเถิด ข้ามิใช่คนลืมบุญคุณคน เสียงนี้ซีหยุนจือขุนคิดอยู่ครู่หนึ่ง กระทั่งใบหน้าอ่อนวัยของชายผู้นั้นปรากฏตรงหน้า ที่แท้ก็เป็นกู้หลานนั่นเอง ซีหยุนจือซึ่งไร้เรี่ยวแรงนอนอยู่บนเตียง ที่เต็มไปด้วยกลิ่นของเครื่องประทินโฉม กู้หลานมองนางตั้งแต่หัวจรดเท้า จากนั้นก็ค่อยๆถอดเสื้อของตัวเองออก อย่างไม่รอช้าพลางบอกว่า เจ้าวางใจเถิด เจ้าเป็นสตรีที่ข้าต้องตาต้องใจ ต่อให้พรุ่งนี้เจ้าต้องอับอายขายหน้า จนปู้ฐานไม่เอาเจ้าแล้ว ข้าก็จะเป็นผู้ดูแลเจ้าเอง ซีหยุนจือพยายามหายใจเข้าลึก ด้วยความแค้นเคือง ถ้านางขยับร่างกายได้ จะไม่ยอมนิ่งทนฟังคำหยาบช้าจากปากชายผู้นี้เด็ดขาด ไม่อยากเชื่อว่าคำพูดเลวทราม ไม่อายฟ้าดินขนาดนี้ เขายังกล้าพูดออกมา หยุนจือ ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี เราจะไปจากแคว้นเสี่ยวด้วยกันดีหรือไม่ ข้าจะมอบความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ให้กับเจ้า ให้ในสิ่งที่ปูฐานไม่สามารถให้ได้ ขอเพียงเจ้าบอกข้า ข้าจะให้เจ้าทุกอย่าง กูหลานยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้น เมื่อถอดเสื้อเสร็จแล้ว ก็เตรียมจะขึ้นคร่อมบนร่างของซีหยุนจือ แต่หารู้ไม่ว่าเบื้องหลังของตนมีเงาดำๆค่อยย่างกายเข้ามา แล้วสับลงบนท้ายทอยของเขาอย่างแรง โดยที่เจ้าตัวยังไม่ทันได้รู้ด้วยซ้ำว่าใครที่ทำให้เขาเสียโอกาสหอมหวานตรงหน้า กูหลานสลบเหมือดทรุดตัวลงกับพื้นทันที ซีหยุนจือนอนน้ำตาคลอเบ้า ในดวงตาฉายแววหวาดกลัว แต่เมื่อเห็นเงาร่างที่ปรากฏตรงหน้า ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง หญิงสาวถอนหายใจเบาๆอย่างโล่งอก ก่อนหน้านี้นางบอกเขาไว้แล้วว่า วันนี้นางจะทำการล่อเหยื่อ แต่รออยู่นั้นอีกฝ่ายก็ไม่ปรากฏตัวเสียที จนนางรู้สึกหวั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ปูฐานมองสตรีสวมเสื้อผ้าหรูหรา ที่กำลังนอนไร้เรี่ยวแรงอยู่บนเตียง ดวงตางดงามปรือลงเล็กน้อย ริมฝีปากบางเผยอขึ้น ราวกับกำลังเย้ายวนและเชื้อเชิญเขา ใต้เท้า ซีหยุนจือกระซิบเสียงแผ่วเบา ไม่รู้ว่าพวกนั้นวางยาอะไรใส่ข้า ข้าไม่มีเรี่ยวแรงเลย ใต้เท้าอุ้มข้ากลับบ้านด้วยนะเจ้าคะ เสียงของนางเบาบางมากจนเขาต้องโน้มตัวลงเพื่อฟังแล้วตอบไปว่า เจ้าไม่ต้องกังวลตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วข้าบอกให้เจ้าอีกับหานเฟิงจัดการเรื่องข้างนอกเรียบร้อยแล้วพวกนั้นทำอะไรไม่ได้หรอก รีบไปเถิดเจ้าค่ะ ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้สตรีอย่างข้าต่อให้ถูกนำไปใส่ตะกร้าล้างน้ำเท่าไหร่ก็คงล้างไม่สะอาด หากเรื่องเก้อหมินฮูหยินประพฤติตนสัมสอนนอนกับผู้ชายในหอนางโลมถูกแพร่งพรายออกไปคงทำให้ชื่อเสียงของนางได้ป่นปี้ ตอนแรกปู้ฐานตั้งใจจะอุ้มนางขึ้น แต่เมื่อเห็นร่างอ่อนละทวยมาพูดเสียงกระเสาข้างๆหู จู่ๆสัญชาตญาณของบุรุษในตัวก็พลันพลุ่งพล่านบรรยากาศโดยรอบก็ยิ่งเป็นใจ หากเขาไม่คว้าโอกาสตรงหน้าไว้คงไม่กล้าเรียกตัวเองว่าบุรุษแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้นปูฐานก็วางซีหยุนจือลงบนเตียงดังเดิม จับกู้หลานที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นยัดใส่ตู้ส่วนตัวเขาก็กลับมาครอบครองสตรีที่นอนอยู่บนเตียง พร้อมกับบรรเลงเพลงรักอย่างเร่าร้อนหลังผ้าม่านที่พลิ้วไหว รุ่งเช้าพระชายาจิ้งก็พาชาวบ้านบุกเข้ามาในห้องจากนั้นก็ประณามด้วยน้ำเสียงดูถูก ฮะข้าว่าแล้วไม่มีผิดนางผู้หญิงที่ชื่อซีหยุนจือช่างหน้าไม่อายสัมสอนคบชู้สู่ชายกล้าแอบนัดชายอื่นมานอนพอดรักกันที่นี่ท่านแม่ทัพไม่ดูเรื่องนี้เสียด้วยซ้ำเสียงแหลมของพระชายาจิ้งดังจนได้ยินกันไปทั่ว หญิงชราคนหนึ่งที่ถูกบังคับมาให้ดูก็ยังไม่ยอมเชื่อคำพูดของนางจึงแก้ตัวแทนซีหยุนจือ พระชายาจิ้งเพคะสถานที่เสื่อมทรามเช่นนี้ปูฮูหยินจะมาได้อย่างไร พระชายาทรงอุตส่าห์ลากพวกเรามาถึงที่นี่ตกลงว่ามีเจตนาอะไรกันแน่เพคะ พระชายาจิ้งยิ้มอย่างพอใจชี้ไปที่ม่านพลางบอกว่า ข้ามีเจตนาอะไรงั้นหรือ อีกไม่นานพวกเจ้าก็รู้เองที่ข้าเรียกพวกเจ้ามาที่นี่ก็เพื่อมาเป็นพยานให้กับข้า โธ่พระชายาเป็นพยานเรื่องอะไรกันเพคะ พระชายาจิ้งทรงอย่ารอพวกเราเล่นอย่างนี้เลย ใช่แล้วเพคะ หากมีเรื่องอะไรน่าดูก็รีบให้พวกเราดูเถิด พวกเราสู้อุตส่าห์ตื่นเช้าขนาดนี้คงไม่ได้แค่ให้มาดื่มชาเป็นเพื่อนพระชายาเท่านั้นใช่ไหมเพคะ หนึ่งในชาวบ้านที่ติดตามมาด้วยเอ่ยเร่งออกมาพระชายาจิ้งหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์แล้วพูดขึ้นอีกว่า ดีล่ะวันนี้ข้าจะเปิดโปงให้พวกเจ้าได้เห็นกับตาว่าเกอหมิงฮูหยินคนนี้คบชู้สู่ชายอย่างไร นางค่อยๆเปิดผ้าม่านที่คลุมเตียงออกทีละนิด พวกชาวบ้านต่างตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ สิ่งแรกที่เห็นก็คือ มือของผู้ชายที่ยื่นออกมายิ่งทำให้ทุกคนที่จับจ้องตั้งอกตั้งใจมากขึ้น นั่นไงเป็นผู้ชายจริงๆด้วย สิ่งที่ทุกคนเห็นลำดับต่อมาก็คือเท้าของชายหนุ่ม จากนั้นเจ้าของมือและเท้าปริศนาก็หันมามองผู้คนที่ยืนอยู่หน้าเตียงด้วยสีหน้าและท่าทางเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน มือของพระชายาจิ้งที่จับผ้าม่านอยู่จู่ๆก็อ่อนแรง นางมองชายที่อยู่หลังม่านอย่างอึ้งไป ใบหน้าสะสมใจเมื่อครู่เปลี่ยนเป็นป้านปึง นางโพล่งขึ้นมาอย่างไม่เชื่อสายตา เป็น เป็นเจ้าได้อย่างไร มีชาวบ้านที่ติดตามมาดูเหตุการณ์บางคนไม่รู้จักท่านแม่ทัพจึงพูดด้วยความคึกคะนองว่า มีผู้ชายจริงๆด้วย แล้วปู้ฮูหยินเล่า นางยังซ่อนตัวอยู่ข้างในหรือไม่ รีบพานางออกมาสิ อาสอคนที่พูดมีท่าทีตื่นเต้นกับเรื่องฉาวโฉ่นี้ นางเดินรี่เข้ามาด้วยท่าทางราวกับจะเปิดโปงที่เกอหมิงฮูหยินคบชู้สู่ชาย ขณะที่นางกำลังกระชากผ้าม่านออกเพื่อให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น อาสอผู้นั้นเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่ก้าวก็ถูกปู้ฐานเตะท้องจนกระเด็นออกไปไกล กระอักเลือดคำโตออกมา ทำเอาคนที่ยืนอยู่นิ่งอึ้งด้วยความตกใจ จากนั้นปู้ฐานก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ข้ากับฮูหยินมาพักผ่อนที่นี่ ใครอนุญาตให้พวกเจ้าบุกเข้ามาอย่างนี้ ในบรรดาชาวบ้านที่มา มีบางคนที่เคยเห็นท่านแม่ทัพใหญ่ปู้ฐาน สีหน้าจึงเปลี่ยนไปทันที จากนั้นก็พูดอ้อนวอน ท่านแม่ทัพได้โปรดใจเย็นก่อนเจ้าค่ะ พระชายาจิ้งเป็นคนพาพวกเรามา พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นจริงๆนะเจ้าคะ ทว่ายามที่ปู้ฐานโมโห ไม่ว่าใครหน้าไหนก็หยุดไม่ได้ เขาตะคอกด้วยความโกรธ ไสหัวไปซะ ชาวบ้านที่แห่แหนกันมาอย่างคลึกคลักเมื่อครู่ พากันวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ